ถ่ายคลิปเคมนะคะ เครื่องชาร์จนะคะ
บอกแล้ว
ตัว อาการ switching ตัวบนนะคะ
ห้ามฉีดอย่างอื่น
เสียนะคะ อันนี้ เอส เอ็น เครื่องชาร์จนะคะ C แปดพัน สี่สาม N J M ห้าห้าห้า A สี่ศูนย์ H J ห้า นะคะ เดี๋ยวมาลองเสียบ switching ลูกล่างก่อนนะคะ
ขนาดเช็ดอย่างอื่นไปก่อนแล้วก็
นี่นะคะ เดี๋ยวลองกดเปิดนะคะ ไฟขึ้นปกตินะคะ
ไม่ผ่านนะเพราะว่า
สำหรับลูกล่าง
แล้วเราก็ไปยืนคุยมันก็ถ่ายคลิป
นี่นะคะ ชาร์จเข้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดู switching ลูกบนนะคะ
วันนี้เราลง
เปลี่ยนเป็นลูก บนนะคะ
เรากลับมาเป็นสภาพเดิมแล้ว
นี่นะคะ ลูกบนแล้วนะคะ กดเปิด ไม่ติดนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ